นามิ่งมงคล แล้วอัญเชิญมาประดิษฐานณสถานที่แห่งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นพระประจำศูนย์ราชการจังหวัดแพร่แห่งใหม่ เพื่อเป็นความความเป็นสิริมงคล และเป็นศูนย์รวมจิตใจกิโลกรัม แอปเปิ้ลยี่สิบกิโลกรัม แก้วมังกรยี่สิบกิโลกรัม ส้มสายน้ำผึ้งยี่สิบกิโลกรัม ส้มไต้หวันยี่สิบกิโลกรัม มะม่วงน้ำดอกไม้ยี่สิบกิโลกรัม มะม่วงแก้วขมิ้นยี่สิบกิโลกรัม องุ่นยี่สิบกิโลกรัม มาลัยดาวเรืองหนึ่งร้อยพวง ขอท่านพรหมเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สมบูรณ์พูนสุขจงมีในสถานที่แห่งนี้ จงมีแก่ตัวของข้าพเจ้าและเหล่าคณะผู้ได้จังหวัดแพร่แห่งนี้ และเพื่อความเป็นสิริมงคลของสถานที่แห่งนี้ และของผู้ร่วมงานทุกท่าน ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมบทสวดบทบารมีสามสิบทัศ สามจบ